กลับบ้านก่อน เมื่อกี้ไม่เห็น ร้องช่วยเลย
ร้อง
ร้องว่าอะไร
เอโลเอโล
ช่วยแค่นี้เอง
นั่นแหละ
ดีจัง
เราเพิ่มความมันในการเต้นให้ไง
เต้นท่าอะไรนะแก
ไม่รู้ อ๋อก็ท่าในบ้านไง
ไหนไหน
เราแอบดูอยู่
นิดนึง
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าพูดว่าแอบดูเรามองไปทีเลยก็เจอแต่สายตานาย
นะ
ถ้าบอกว่าแอบไม่ใช่ แอบไม่เนียนเลย
เออ กล้องมันจับทำไมเราไปโทษมัน
เดี๋ยวเพิ่งไปโทษกล้องทำไม
นะ อืม
หมายถึงเขาอ่ะเขาอยู่ในบ้าน
ทำไม
เขาเห็น
เห็นได้ไง
ก็เขามองไปเจอเหมือนกัน
โอเค
โอเค
ยังไงอยากเต้นอีกเหรอ?